น้องเรด้าเลลดามอนชัยวัฒนากร การบินไทยส่งเข้าประกวดค่ะ
โดดตามลง
ตามมา อย่าให้ขาดสาย
เรื่องไปแม่
หมายเลขสองน้องณัฐริกาพิพัฒน์รัตนากุลน้องเฟียสค่ะบางกอกแอร์เวย์ส่งเข้าประกวดค่ะ
อีกสายการบินเนาะ
เป็นน้ำพ่อมพุ่นอ่ะ
ต้องรัสเซีย
น้ำพุ่นอ่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเคมทิตาพุทธิกูลสายการบินบรรทุกโกส่งเข้าประกวดค่ะ
ไปไกลๆหน่อยเร็วไอ้มองน้ำ
ใต้ภูเก็ตแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะกิรณัฐปัญญาค่ะ
มองเห็นตัวนู้น
นกแอร์ส่งเข้าประกวดค่ะ
แกนัวก็ หมายเลขหกสุนิสาผิวบาง
อยากตามเลยจ้ะ
กูแพ้สุนิสาผิวบางมาเลขเจ็ด
แอบเขินเหรอ
ขี้อายค่ะเพราะเป็นคนเพ่มากค่ะขี้อายหมายเลขเจ็ด
บอบอ ทีนี้
คือนางงามท่านนี้ค่ะ
ย้อนแน่นี่
นางงามท่านนี้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ออนนภา
อัชราภาพสิ้นบุญ
นางงามท่านนี้ชื่ออะไรคะ
เทิดใส่เบา
นางงามท่านนี้
ผู้ชายมี
น้องเฟียสขอขอบคุณ
มี เราขึ้นไปตรงสันเขื่อนปะ
เขื่อน ลำปาว
เมื่อยเดี๋ยวลูก
ที่ให้น้องเฟียสมาถ่ายโฆษณาในวันนี้น้องเฟียสหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะให้เป็นกำลังใจให้น้องเฟียสนะคะขอบคุณค่ะ
เดินขึ้นไปปะ จะขอให้เงิน
นี่คือของรางวัลสำหรับคุณค่ะ
ทุกคนจะบริจาคเงินให้น้องเฟียไปดัดฟันค่ะนรากรเจียนยนต์
มอบของรางวัลมอบของรางวัล
ประเด็นเจ็ดสี่ค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายทำประเด็นเจ็ดสี่อยู่ที่ สปริงเวย์ค่ะนะ กาฬสินธุ์นะคะค่ะปัจจุบันนี้สปริงเวย์ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกาฬสินธุ์นั่นหนึ่งนะคะที่ รู้สึกว่าจะบูมมากในปัจจุบันนี้ คน ชาวไทยส่วนใหญ่ล้วนที่จะเข้ามาเพื่อนี้เพื่อที่จะมามีเพศสัมพันธ์กันนะคะ
ค่ะณัฐริกาขอเสริมนะคะเนี่ยขอเสริม จากที่นรากรพูดไปนะคะ ไม่สมให้ที่แบบจะเป็นนักข่าวช่องเจ็ดนะคะ ไม่มีความคิดเหมือน
แล้วสระผมไหม
ไม่มีอะไรเลยคิดได้แค่นี้จากที่จะเป็นนักข่าวณัฐริกาหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องณัฐริกานะคะที่ทำให้ณัฐริกามาถ่ายทำโฆษณาแล้วก็ถ่ายทำ พี อาร์ ที่นี่นะคะณัฐริกาก็มีนักข่าวคนใหม่นะคะที่จะคอยมา support ส่งเสริมเขื่อนลำปาวที่นี่นะคะ ขอเชิญพิธีกรคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ กระแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ เก็บตกช่วงนี้นะคะเราจะมาเก็บตกกันนะคะสำหรับ ผู้หญิงข้ามเพศหลายๆคนนะคะที่ยังเป็นประเด็นดังสำหรับในวีคนี้นะคะ
ว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
ท่านแรกเลยเราจะมาพบกับ ผู้หญิงข้ามเพศ เรนดาค่ะเป็นยังไงคะสำหรับข่าวผู้หญิงข้ามเพศในยุคนี้ เอาใหม่สิคะ
ถ่ายท่านท่านบอถ่ายท่าน
น้องเฟียสขอเสริมนะคะ เฟียสเป็นผู้หญิงเฟียสไม่ใช่กระเทยนะคะ เฟียสมี
สวัสดีค่ะ
ทุกอย่าง
มองไหนแต่จะทาย
สวัสดี ตั้งแต่เลื่อนไหม
ผู้หญิงข้ามเพศค่ะ
ดันนุ่มไหมดันนุ่มไหมที่
บอแม่ให้แดนซี่ถ้าต้องถ้าต้องหมุนตัวเองแฮงใช่ไหมแน่
คุณแรกเจอกันใน YouTube นะมันจะไปโลกเลย สำหรับผู้หญิงข้ามเพศเราจะมีผู้หญิงข้ามเพศจากสัญชาติอื่นนะคะ ก็คือผู้หญิงข้ามเพศจากสัญชาติพม่าค่ะ ขอโชว์โชว์ ร้องเพลงร้องเพลงชาติให้ฟังเลยค่ะร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยค่ะ
บางเพลงเรื่องสิบสอง
และนะคะพัชรศรีภูมิใจนำเสนอผู้หญิงข้ามเพศอีกท่านหนึ่งน้องชมพู่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ขอแก้นะคะ น้องยูคาลิปตัสค่ะ
เหตุที่ชื่อชมพู่ก็คือจมูกสีเหมือนชมพู่มากเหมือนลูกชมพู่
ไม่ค่ะ
ใหญ่
สวยค่ะพิธีพรธรรมราชเดชาถ่ายภาพโดยยูคาลิปตัสรายงาน
รู้อยู่คาริตับ
คาลิตั
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็มาเก็บตัวที่เขื่อนลำปาว ดีใจมากนะคะ แล้วก็สนุกเป็นอย่างมาก ขณะนี้ก็เวลามากี่โมงแล้วคะ
เวลาของเราก็จะหมดอีกแล้วนะคะก่อนที่เวลาของเราจะหมดเรามาดูบัวผันหาเครื่องบัวผันนะคะ
ใช่
แขกรับเชิญเป็นหมอลำชื่อดังมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสาวคำนาแซงนะคะ
แล้วก็ไปไทยก็มีนะคะ
เดาแล้วเดาแล้ว
เจอเลยค่ะแต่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 
เอาวางไว้
พยานทองอีบ้า
บอสบอสบอสเด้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 โอ้ย เอาก็ต้านี้ไง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของก็หมดเวลาลงไปเรียบร้อยแล้ว
พบกับรายการของเราในเวลา
เที่ยวมหัศจรรย์ Thailand World ได้ไหมในเวลา
ห้าโมงสิบห้าถึงหกโมงสิบห้ากับรายการ
เที่ยวละไม Thailand World
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กระโดดน้ำ
โดนย่ำเลย
กดหยุดตัวใดล่ะวันนี้
อะไรเร็วเขาที่ทำ